สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวทุกวัน 24 ชั่วโมงนะคะ วันนี้เรามีประเด็นใหญ่ระดับโลกมาคุยกันค่ะ เป็นเรื่องที่ดูเหมือนจะไกลตัวเรามากๆ แต่เชื่อไหมคะว่ามันอาจจะส่งผลกระทบมาถึงเงินในกระเป๋าของเราได้โดยตรงเลย และเพื่อจะเจาะลึกเรื่องนี้ให้เข้าใจง่ายที่สุด วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณรุธรนพคุณค่ะ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย แล้วก็เป็นทนายความด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้คือการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยไปยึดเรือบรรทุกน้ำมันกลางทะเลเลยนะคะ จนกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ทำให้อิหร่าน รัสเซียแล้วก็จีนเนี่ยออกมาตอบโต้กันพร้อมหน้าเลย
ใช่ครับ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเรือหายไปหนึ่งลำนะครับ แต่มันคือสัญญาณของความขัดแย้งครั้งใหญ่ครั้งใหม่ที่กำลังก่อตัวขึ้นบนเวทีโลกเลยครับ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ อยากให้ช่วยเล่าให้ท่านผู้ฟังเข้าใจง่ายๆก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะที่บอกว่ามีการยึดเรือกันกลางทะเลเนี่ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนธันวาคมปี 2568 นะครับ ตอนนั้นคือกองทัพเรือของสหรัฐอเมริกาเลยนะครับ ไม่ใช่โจรสลัด
ค่ะ
ได้เข้าไปสกัดแล้วก็ยึดเรือบรรทุกน้ำมันของประเทศเวเนซุเอลาในน่านน้ำสากล
โอ้โห ปกติเราจะได้ยินแต่ข่าวโจรสลัดโซมาเลียใช่ไหมคะที่มีปืนเล็กๆ แต่นี่คือเป็นกองทัพของรัฐบาลเป็นเรือรบเลย
ถูกต้องครับ ซึ่งเพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมสหรัฐถึงทำแบบนั้นเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูเรื่องที่เรียกว่ามาตรการคว่ำบาตรหรือที่ได้ยินบ่อยๆว่า sanction นะครับ
อ๋อ การ sanction
ครับสหรัฐเขาใช้มาตรการนี้กับเวเนซุเอลาและก็อิหร่านมานานแล้ว พูดง่ายๆก็คือ พยายามบีบประเทศเหล่านี้ทางการเงิน
ค่ะ
โดยการห้ามไม่ให้ใครมาซื้อน้ำมันซึ่งเป็นรายได้หลักของประเทศเขาอะครับ
เหมือนเป็นการตัดท่อน้ำเลี้ยง เพื่อกดดันให้เขาเปลี่ยนนโยบายหรือรัฐบาลว่างั้นเถอะนะคะ
ใช่เลยครับ พอโดนบีบแบบนั้น ประเทศเหล่านี้ก็ต้องหาทางรอด เขาก็เลยใช้วิธีลักลอบขนน้ำมันไปขายนะครับ
ค่ะ
โดยใช้เรือที่มักจะปิดสัญญาณดาวเทียมเพื่อหลบการตรวจจับ จนมีคนเรียกเรือพวกนี้ว่ากองเรือผี หรือ Ghost Fleet
อ๋อ ที่มาของคำว่ากองเรือผีก็คือ เรือที่ลักลอบขนน้ำมันนี่เอง
ครับ ซึ่งที่ผ่านมาสหรัฐก็พยายามติดตามสกัดกั้นนะครับ แต่ไม่เคยทำอะไรรุนแรงเท่าครั้งนี้
แล้วครั้งนี้มันต่างจากเดิมยังไงคะ คือปกติอาจจะแค่ติดตามกดดัน แต่ครั้งนี้คือส่งทหารไปยึดเรือซึ่งหน้าเลยเหรอคะ
ตรงประเด็นเลยครับ นั่นคือจุดที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่เลย จากเดิมที่เป็นสงครามเศรษฐกิจ มันกลายเป็นการใช้กำลังทหารเข้าแทรกแซงโดยตรง ซึ่งมันเป็นการกระทำที่ล้ำเส้นมากครับ
พอเรื่องเป็นแบบนี้แน่นอนว่าต้องมีคนไม่พอใจ โดยเฉพาะอิหร่านซึ่งก็มีปัญหากับสหรัฐมาตลอด ปฏิกิริยาของเขาเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห รุนแรงและรวดเร็วมากครับ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านออกมาแถลงการทันทีเลย แล้วก็ใช้คำที่ต้องบอกว่าแรงมากในทางการทูต
เขาว่ายังไงคะ
เขาเรียกการกระทำของสหรัฐว่า โจรสลัดที่สนับสนุนโดยรัฐครับ
โอ้โห ใช้คำว่าโจรสัตว์เลยเหรอคะ นี่เป็นการกล่าวหาที่แรงมากนะคะ เหมือนบอกว่าคุณก็ไม่ต่างจากโจรเลยแค่ใส่เครื่องแบบเท่านั้นเอง
ใช่ครับ มุมมองของอิหร่านคือ นี่ไม่ใช่การบังคับใช้กฎหมาย แต่มันคือการปล้นกลางทะเล โดยใช้อำนาจรัฐเป็นเครื่องมือ มีแหล่งข้อมูลหนึ่งเขาเปรียบเทียบไว้ได้น่าสนใจมากนะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่ามันเหมือนเรากำลังขับรถส่งของอยู่ดีๆ แล้วมีตำรวจจากเมืองอื่น ข้ามเขตมายึดรถเราไป โดยให้เหตุผลแค่ว่าเขาไม่ชอบหน้าเรา
ฟังดูไม่มีเหตุผลเลยนะคะ แต่แน่นอนว่าฝั่งสหรัฐก็ต้องมีเหตุผลของตัวเองใช่ไหมคะ เขาอธิบายเรื่องนี้ว่ายังไง
แน่นอนครับ ในมุมของวอชิงตันเขาไม่ได้มองว่านี่คือการปล้น แต่เป็นการบังคับใช้กฎหมายของสหรัฐเอง ที่ออกมาเพื่อคว่ำบาตรเวเนซุเอลา
อ๋อ
เขาอ้างว่าการขนน้ำมันครั้งนี้มันผิดกฎหมายของอเมริกา ดังนั้นอเมริกาจึงมีสิทธิ์ยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องได้
เดี๋ยวสิคะ นี่คือการอ้างกฎหมายในประเทศของตัวเอง เพื่อไปบังคับใช้กับเรือของประเทศอื่น ในพื้นที่ระหว่างประเทศอย่างไรเหรอคะ ตรรกะแบบนี้มันเป็นที่ยอมรับได้ยังไง
และนั่นแหละครับ คือหัวใจของข้อโต้แย้งทั้งหมดเลย อิหร่านชี้ประเด็นนี้ว่าเป็นการกระทำแบบสองมาตรฐานอย่างแท้จริง
สองมาตรฐานยังไงคะ
คือถ้าเป็นคนอื่นทำแบบนี้ สหรัฐจะบอกว่าเป็นโจร เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายระหว่างประเทศ แต่พอตัวเองทำบ้าง กลับเรียกว่าการบังคับใช้กฎหมาย มันเหมือนกับว่าถ้าเรายอมให้มหาอำนาจทำแบบนี้ได้ กฎหมายระหว่างประเทศก็จะหมดความหมายไปเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วเรื่องก็ไม่ได้มีแค่สองประเทศนี้ เพราะพอเกิดเรื่องปุ๊บ ก็มีผู้เล่นรายใหญ่อีกรายกระโดดเข้ามาทันทีเลย นั่นก็คือรัสเซีย
ใช่ครับ ความเคลื่อนไหวของรัสเซียนี้น่าสนใจมาก เพราะไม่ใช่แค่การออกแถลงการประณามธรรมดาธรรมดา
ที่ท่านประธานาธิบดีปูตินต่อสายตรงถึงประธานาธิบดีของเวเนซุเอลาทันทีนะหรอคะ
ถูกต้องครับ ในโลกการทูตเนี่ย การกระทำของผู้นำระดับนี้ทุกอย่างมีความหมายซ่อนอยู่ การโทรศัพท์ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การโทรไปคุยเล่น แต่มันคือการส่งสารที่ชัดเจนมากไปถึงสหรัฐว่า เรื่องนี้รัสเซียไม่ยอมนะ
ค่ะ
เพราะเราต้องไม่ลืมว่ารัสเซียกับเวเนซุเอลาเนี่ยเขามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากนะครับ เขามีสิ่งที่เรียกว่าสนธิสัญญาความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ต่อกัน
แปลว่าการไปยุ่งกับเวเนซุเอลาก็เหมือนไปสะกิดรัสเซียทางอ้อม
ไม่ใช่แค่สะกิดครับ แต่เหมือนไปเหยียบเท้าพันธมิตรคนสำคัญของเขาเลย การโทรศัพท์ของปูตินจึงเป็นการส่งสัญญาณเตือนไปถึงสหรัฐว่า เวเนซุเอลาไม่ได้สู้คนเดียวนะ น้องคนนี้มีพี่ใหญ่คอยดูแลอยู่
โอ้โห
ครับ มันเป็นการเพิ่มเดิมพันในเกมนี้ให้สูงขึ้นไปอีกขั้นทันทีเลย
ตอนนี้เรามีอิหร่านที่โกรธ มีรัสเซียที่พร้อมจะปกป้องพันธมิตร แต่ยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ เพราะยังมีมหาอำนาจอีกขั้วหนึ่ง อย่างจีนเข้ามาด้วย ทำไมจีนถึงเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้ด้วยล่ะคะ
เพราะเรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อผลประโยชน์ของจีนโดยตรงเลยครับ จีนเป็นประเทศที่เศรษฐกิจผูกกับการค้าทางทะเลมากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ การเดินเรืออย่างปลอดภัยจึงเป็นหัวใจของเขา
ค่ะ
โฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนก็เลยออกมาประณามสหรัฐอย่างรวดเร็ว โดยชี้ว่านี่เป็นการคว่ำบาตรฝ่ายเดียวที่ผิดกฎหมาย เพราะการจะลงโทษประเทศไหนได้เนี่ย มันต้องผ่านมติของสหประชาชาติก่อน แต่ครั้งนี้สหรัฐทำเองคนเดียวเลย
มีการเปรียบเทียบที่น่าสนใจด้วยนะคะ ที่บอกว่าสหรัฐทำตัวเป็นทั้งผู้พิพากษาลูกขุนและเพชฌฆาตในคนเดียวกัน อันนี้หมายความว่ายังไงอะคะ
มันคือการวิจารณ์ว่าสหรัฐกำลังรวบอำนาจทุกอย่างไว้ที่ตัวเองครับ คือเป็นคนตั้งกฎขึ้นมาเองว่าการขนน้ำมันนี้ผิด เป็นคนตัดสินเองว่าเวเนซุเอลาทำผิด และสุดท้ายก็เป็นคนลงโทษด้วยการส่งทหารไปยึดเรือเอง
ค่ะ
โดยไม่ผ่านกระบวนการของนานาชาติใด ๆ เลย ซึ่งนี่คือสิ่งที่จีนกังวลมากที่สุด
ความกังวลของจีนคือเรื่องของบรรทัดฐานที่กำลังจะถูกสร้างขึ้นใหม่ใช่ไหมคะว่าถ้าปล่อยให้ทำแบบนี้ได้ต่อไปใครจะทำอะไรก็ได้
ถูกต้องครับ ถ้าโลกยอมรับให้สหรัฐทำแบบนี้ได้ มันก็จะกลายเป็นว่า ประเทศไหนมีกองทัพเรือที่แข็งแกร่งที่สุด ก็สามารถยึดเรือใครก็ได้กลางทะเลตามใจชอบ แล้วเรือสินค้าของจีนอีกลำพันลำล่ะครับ จะปลอดภัยได้อย่างไร นี่คือการสั่นคลอนรากฐานของระบบการค้าโลกเลย จีนจึงนิ่งเฉยไม่ได้
ฟังมาถึงตรงนี้ภาพชัดเจนมากเลยค่ะ ว่านี่เป็นการเผชิญหน้ากันของสองขั้วอำนาจจริง ๆ ฝั่งหนึ่งคือสหรัฐ กับอีกฝั่งคือกลุ่มอิหร่าน รัสเซียและจีน แล้วสถานการณ์ในพื้นที่จริงตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ตึงเครียดขนาดไหน
ตึงเครียดอย่างยิ่งเลยครับ มีรายงานว่ากองทัพเรือสหรัฐได้ส่งกำลังเข้าไปเสริมในทะเลแคริบเบียน ซึ่งก็คือแถวแถวหน้าบ้านของเวเนซุเอลานั่นแหละครับ
ค่ะ
ทางกองเรือบรรทุกเครื่องบิน และที่น่ากังวลที่สุดคือ มีเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์เข้าไปในพื้นที่ด้วย
สหรัฐเขาอ้างว่าส่งเข้าไปเพื่อปราบปรามยาเสพติด แต่ทางเวเนซุเอลาคงไม่เชื่อแบบนั้น
ไม่มีใครเชื่อหรอกครับ มันชัดเจนว่าเป็นการแสดงกำลังทางทหารเพื่อข่มขู่ ซึ่งเวเนซุเอลาก็ตีความว่านี่คือการเตรียมจะทำสงคราม สิ่งที่น่าจับตาที่สุดตอนนี้คือการตอบโต้ครับ
ค่ะ
ถ้าสหรัฐยังคงเดินหน้ายึดเรือต่อไป มีความเป็นไปได้สูงมากที่ฝ่ายตรงข้ามจะตอบโต้กลับด้วยวิธีเดียวกัน
เช่น การไปดักยึดเรือของสหรัฐหรือพันธมิตรของสหรัฐในจุดอื่นบ้างอย่างนั้นหรอคะ
มีความเป็นไปได้สูงครับ โดยเฉพาะในพื้นที่เปราะบางอย่างช่องแคบฮอร์มุสในอ่าวเปอร์เซีย ซึ่งเป็นเส้นทางขนส่งน้ำมันที่สำคัญที่สุดของโลก และก็อยู่ในอิทธิพลของอิหร่าน
อืม
ถ้ามีการยึดเรือตอบโต้กันไปมาในพื้นที่แบบนั้นเมื่อไหร่ นั่นคือจุดเริ่มต้นของวิกฤตการณ์ระดับโลกทันทีครับ
และนี่คือจุดที่เรื่องราวซึ่งดูเหมือนไกลตัว จะวิ่งเข้ามาถึงหน้าบ้านเราใช่ไหมคะ ถ้าสถานการณ์มันบานปลายไปถึงขั้นนั้นจริง ๆ ผลกระทบกับคนไทยอย่างเราๆคืออะไรบ้างคะ
ผลกระทบจะเกิดขึ้นเป็นลูกโซ่และรวดเร็วมากครับ อย่างแรกเลยคือราคาน้ำมันในตลาดโลกจะพุ่งสูงขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
ค่ะ
เพราะตลาดจะตกใจกับความไม่แน่นอนในการขนส่งพลังงาน แค่มีความเสี่ยงว่าน้ำมันอาจจะออกมาไม่ได้ ราคาก็พร้อมจะพุ่งขึ้นทันทีครับ
พอน้ำมันแพงทุกอย่างก็แพงตาม อันนี้คือสูตรสำเร็จเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ นั่นคือผลกระทบอย่างที่ 2 ปัญหาเงินเฟ้อและของแพงจะกลับมาอีกครั้ง และอาจจะหนักกว่าเดิม เพราะน้ำมันคือต้นทุนในสินค้าและบริการแทบทุกอย่าง ตั้งแต่ค่าไฟ ค่าเดินทาง ไปจนถึงราคาอาหารครับ
ค่ะ
และสุดท้าย เศรษฐกิจไทยที่ต้องนำเข้าน้ำมันเกือบทั้งหมด จะได้รับผลกระทบโดยตรงและรุนแรงแน่นอนครับ ค่าครองชีพจะสูงขึ้น ธุรกิจจะลำบากขึ้น นี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้นกับเงินในกระเป๋าของทุกคนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ
เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดไว้มากจริง ๆ ค่ะ เอาละค่ะ เพื่อให้ท่านผู้ฟังเห็นภาพรวมอีกครั้ง ดิฉันขอสรุปประเด็นสำคัญที่เราคุยกันมาเป็น 3 ข้อสั้น ๆ นะคะ 1. สหรัฐเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ด้วยการยกระดับจากการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจมาเป็นการใช้ทหารยึดเรือน้ำมัน ซึ่งอิหร่านก็ประณามทันทีว่านี่คือการกระทำของโจรสลัด 2. กลุ่มพันธมิตรตอบโต้ทันควัน รัสเซียส่งสัญญาณทางการทูตที่แข็งกร้าว ส่วนจีนก็ออกมาคัดค้านในเวทีโลก บอกว่าการกระทำของสหรัฐกำลังทำลายกฎเกณฑ์การค้าระหว่างประเทศ และ 3. สถานการณ์ตอนนี้เปราะบางอย่างยิ่ง การเสริมกำลังทหารของสหรัฐทำให้ความตึงเครียดสูงขึ้น และมีความเสี่ยงที่จะเกิดการตอบโต้ที่อาจจะลุกลามจนควบคุมไม่ได้
เป็นการสรุปที่ครบถ้วนดีมากครับ สิ่งที่น่าสนใจคือ เหตุการณ์นี้สะท้อนว่า โลกในยุคที่มหาอำนาจหนึ่งจะทำอะไรตามใจชอบฝ่ายเดียวกำลังจะหมดไปแล้ว แต่โลกยุคใหม่ที่กำลังจะมาถึง ก็ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความขัดแย้งเช่นกันครับ
ก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ มีข้อคิดอะไรที่อยากจะฝากไว้ให้ท่านผู้ฟังได้ขบคิดต่อจากเรื่องราวทั้งหมดนี้ไหมคะ
ครับ มีคำกล่าวหนึ่งที่น่าสนใจ เขาบอกว่า ทะเลที่เงียบสงบไม่เคยสร้างกะลาสีที่เก่งกาจชั้นใด โลกที่วุ่นวายก็สอนให้เราต้องรู้จักระวังตัวฉันนั้น
อืม
ครับ มันหมายความว่าในสภาวะที่โลกเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแบบนี้ การที่เราติดตามข่าวสารอย่างรอบด้าน มีสติ ไม่ตื่นตระหนก แต่เตรียมพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ คือทักษะการเอาตัวรอดที่สำคัญที่สุดสำหรับเราทุกคนครับ
เป็นข้อคิดที่เฉียบคมมากเลยค่ะ และนี่คือทั้งหมดของรายการเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้เชี่ยวชาญมากค่ะ
ยินดีครับ
และขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามนะคะ หากชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องข่าวทุกวัน 24 ชั่วโมงของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ